สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้ผมมีเหรียญ หลวงปู่แพ้วปวโร วัดรางหมันมานำเสนอนะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟ สร้างจำนวน 499 เหรียญ ออกปี พุทธศักราช 2553 ต่อโค้ดคงกระพัน ต่อโค้ด 88 นะครับ เป็นโค้ดตัวเดียวกันกับ รุ่นคงกระพันชาตรี วัตถุมงคลของหลวงปู่ รุ่นนี้ ได้จัดสร้างออกมาเป็นที่ระลึกเนื่องในวาระ สร้างกำแพงรอบอุโบสถหลังใหม่ ของวัดรางหมันนะครับ ซึ่งเนื้อทองแดงเป็นเนื้อทองแดงผสม กับ พระ เหรียญเก่าๆที่ชาวบ้านนำมา ถวายหลวงปู่นะครับ แล้วก็หล่อหลอมมา เป็นจำนวนมวลสารเดียวกับคงกระพัน แล้วก็จตุรมุข ซึ่ง เป็นทองแดงที่ มี หลาย ชนิดนะครับ ผสม หล่อหลอมออกมา จะได้ผิวพรรณวรรณะ ที่เข้มขลัง สวยงาม กว่าวัตถุมงคลรุ่นปัจจุบัน ปัจจุบัน ราคาเล่นหากันอยู่ ก็พอสมควรนะครับ ปัจจุบันหายากแล้ว ซึ่ง ที่ผมมานำเสนอนี้ก็เพื่อที่จะ แบ่งให้บูชานะครับ ถ้าใครสนใจก็ทัก ผมมาได้นะครับ ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ ซึ่งวัตถุมงคลนี้ กำแพงแก้วนี้ผมมี2เหรียญนะครับ ท่านสมาชิกท่านใดสนใจก็ ติดต่อผมมาได้นะครับ โค้ด88เลข8คนละฟอนต์กันนะครับ ฟอนต์ตัวที่1กับตัวที่2ไม่เหมือนกันนะครับ ฟอนต์ตัวแรก ฟอนต์หนังสือตัวแรก หางเลข8ชี้ไปที่ 12 นาฬิกา ฟอนต์ตัวที่2หางเลข8ชี้ไปที่ 1 นาฬิกา แล้วก็ รุ่นนี้ มี การทำ ขึ้นมานะครับมีของเลียนแบบขึ้นมาแต่ไม่เหมือนนะครับ เพราะว่าความคมชัด ไม่มีนะครับเป็นเหรียญที่บวม ส่วน เหรียญที่แท้นะครับจะต้องตึงผิวจะต้องตึง แล้วก็มีเส้นขนแมววิ่งอยู่ใน ขอบเหรียญด้านในที่เป็นตัวอักษรนะครับ พื้นเหรียญด้านใน วงกลมนี้นะครับ จะมีเส้นขนแมววิ่งทั่วเหรียญเลย ซึ่งของเก๊ทำไม่ได้นะถอดพิมพ์ไม่ได้ และก็ขอบเหรียญจะคมมาก คมเหมือนมีรอยตะไบขอบข้างเลยนะครับ สีทองแดงจะเป็นสีทองแดงธรรมชาติ โค้ดที่ตอกก็จะนูนออกมา ด้านหลัง เพราะว่าเป็นโค้ดที่ตอกด้วยมือนะครับ คนตอกก็ ใช้น้ำหนักมือตอก ค่อนข้าง แรงพอสมควรนะครับ แต่ว่า เลขความคมชัดก็ยังคงอยู่นะครับตัวเลข 88 หลวงปู่จะนั่งเต็มองค์นะครับ นั่งกรรมฐานเต็มองค์ ท่านใดสนใจ ที่จะ เช่า วัตถุมงคลกับผมนะครับก็ติดต่อ มาได้นะครับ ที่เบอร์โทรผมจะทิ้งเอาไว้ให้นะครับ นี่ครับเลข88คมชัด ลึกนะครับ หน้าหลวงปู่ จมูกก็เป็นสัน มีดวงตาที่เป็นธรรมชาติ จุดสำคัญที่สุดก็คือเม็ดไข่ปลาที่อยู่ หลัง ด้านหลังหลวงปู่นะครับ มีเม็ดไข่ปลา1เม็ด ตรงนี้นะครับ ซึ่งของเลียนแบบจะทำไม่ได้ ถอดไม่ติดนะครับ มีเม็ดไข่ปลา แล้วก็ผิวจะออกไฟผิวไฟ เหรียญรุ่นนี้ผิวออกจะออกผิวเพลิงนะครับผิวไฟ อีกองค์หนึ่ง ก็จะมีเหมือนกันกับ องค์แรกนะครับมีเม็ดไข่ปลาอยู่ด้านหลัง ด้านหลังจีวรหลวงปู่มีเม็ดไข่ปลา เม็ดเล็กๆซึ่ง จุดจ่ายตังก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ เปิดได้บูชานะครับ เหรียญละ 5,500 บาทนะครับ ต่อเหรียญนะครับ ซึ่งวัตถุมงคลรุ่นนี้ก็ หาได้ยากแล้ว เพราะว่าจำนวนการสร้างที่น้อยนิด หน้าหลวงปู่จะคมชัด ลึกนะครับข้างบนเขียนว่าที่ระลึก ขอบเหรียญจะเป็น วงกลมนะครับ จะเป็นเส้น วงกลมซ้อนกัน ที่ขอบเหรียญ ทั่วทั้ง เหรียญเลยนะครับทั่วทั้งวงเหรียญเลยนะครับ ตรงขอบเนี้ยครับจะมีวงขมวดขมวดขมวด รอบเหรียญของหลวงปู่เลย รอบเหรียญเลย แล้วก็มีวงแหวนซ้อนอยู่ใน องค์หลวงปู่ นั่งอยู่ในวงแหวนนี้วงกลมนี้ แล้วก็มีพยัญชนะ อักษร เป็นอักขระอักษรโบราณนะครับเป็นยันนะครับ อักษร ผมก็ไม่รู้ความหมาย สองข้างนะครับ ด้านล่างเขียนว่าหลวงปู่แพ้วปาวโล ซึ่ง ส่วนใหญ่จะเก็บ อยู่ที่คนสะสมหมดเลยนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ผมได้มานานพอสมควรแล้ว ซึ่งผมก็อยากจะแบ่งปันให้กับสมาชิกนะครับ ถ้าใครพร้อมก็ ปิดได้นะครับ ผมยินดี ปล่อยให้บูชาต่อไปนะครับใครที่อยากได้ก็ ผมเลี่ยมกันน้ำไว้ให้เรียบร้อย ด้านหลังก็มี จีวรหลวงปู่นะครับ สองเหรียญนี้ มีจีวร หลวงปู่ ใส่ไว้ให้เหมือนกัน ถ้า สมาชิกท่านใด อยากจะเปลี่ยนนะครับ ไปเลี่ยมกรอบเงิน ซึ่ง ผมเห็นของเพื่อนสมาชิกนะครับ เลี่ยมกรอบเงินแล้วสวยมากเลยนะครับ ถ้าเลี่ยมกรอบเงินแล้วราคาอยู่ที่ 6,500 ซึ่งผมก็ได้เช็คราคามา ก็นานแล้วนะครับ 6,500 ซึ่งอันนี้เป็นเหรียญที่ว่า ราคายังไม่แรงนะครับแต่ว่า อยู่ที่นักสะสมหมดนะครับ อยู่ที่นักสะสมหมดเขาจะเก็บเหรียญที่มี เขาเรียกอะไร เขาเรียกว่าเหรียญที่สร้างน้อยจำนวนน้อย ส่วนใหญ่ผมจะเก็บเหรียญที่สร้างจำนวนน้อยๆ แล้วก็ เมื่อ ผมก็ คิดว่า มีพระหลวงปู่เยอะ มาก มากพอประมาณแล้ว อีกอย่างผมก็อยากจะแบ่งปัน ออกไปบ้าง เพื่อให้มี การกระจายพระของหลวงปู่นะครับ ออกไปไว้กับคนที่สนใจแล้วก็ นักสะสม เหรียญนี้มี พิธีดีนะครับแล้วก็ มีชนวนมวลสารที่ครบสูตรเลยนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากเหรียญ ทองแดงปัจจุบันนะครับ ที่ออกมา อาจจะออกสีไม่เหมือนกับทองแดงโบราณนะครับ เหรียญกำแพงแก้วนี้เป็นเหรียญทองแดงโบราณนะครับที่ว่าชนวนมวลสารจะเอาพระเก่ามาหล่อหลอมใหม่ ให้ได้ วรรณะสีสันแบบนี้ หายากนะครับเหมือนเหรียญจตุรมุขนะ จะมีออกค้ำๆดำๆแล้วก็มีเสน่ห์นะครับมีเสน่ห์มีคราบ เขม่า บล็อกนะครับคราบเบ้า ของบล็อก จตุรมุข สร้างในโอกาสวาระใกล้ๆกันนะครับ กับจตุรมุขทางขึ้นพระอุโบสถ หลังที่2เหมือนกันนะครับ มีจตุรมุข กำแพงแก้วคงกระพัน ปี53เป็นพระดีปีลึกนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ผมก็ยินดีแบ่งปันนะครับ แล้วก็มีเหรียญ ยันสวน2นะครับ หรือยันสวน99ยันสวน99มี2เหรียญนะครับ แบ่งให้ <coughs> บูชาไปนะครับเหรียญละ650 บาท รวมส่งนะครับ เฉพาะวันนี้นะครับเฉพาะวันนี้ กับเนี่ยครับกำแพงแก้วด้วย เฉพาะวันนี้นะครับเป็นต้นไปนะครับ อยู่ที่ 5,500 นะครับต่อเหรียญ มี2เหรียญ จะปิด2เหรียญเลยก็ได้นะครับ 5,500 ไม่แพงนะครับ เมื่อก่อนราคาอยู่ที่เล่นกัน ถึง 7-8 พันนะครับ เล่นกันถึง 7,000 ถึง 8,000 บาทเลยนะครับเลยสวย แล้วก็บางองค์ก็มีโค้ดพิเศษ แล้วก็ต่อโค้ด88หลายโค้ดนะครับก็มีมูลค่า สูงขึ้นมาอีก แต่เหรียญของผมนี่ก็เป็นเหรียญที่ ผ่าน ไม่ผ่านการใช้งานนะครับผมได้มาผมก็เลี่ยมเก็บผิวเลย โดนมือบ้างนะครับเป็นธรรมดานะครับโดนมือบ้างเป็นรอยนิ้วมือซึ่งก็เป็นปกติ ซึ่งพระ อาจจะเกิดจากการจับพระ ที่ไม่ ถูกวิธีนะครับ คือเขาจับพระอย่างนี้นะครับ แทนที่จะจับขอบพระนะครับขอบเหรียญ มันทำให้เกิด คราบเหงื่อ ที่มือเรานะครับ มันเค็ม มันไปโดนเนื้อพระนะครับทำให้ ล้างออกไม่ได้นะครับ ล้างออกไม่ได้ แต่เรา เน้น ความ ศรัทธาหลวงปู่นะครับ ซึ่ง ผิวพรรณวรรณะพระของผมก็ไม่ได้ขี้เหร่ ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะครับ เพราะว่า ดูตาม ที่ ผมโพสต์นี่ก็คือ ถือว่าสวยระดับหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณ 80-90% นะครับ เหรียญหายากนะครับ ราคานี้ก็จับต้องได้นะครับ ก่อนที่จะ ทะลุไปถึง 6,000 7,000 นะครับ แล้วก็เหรียญ ยันสวน 99 นี่ครับ เปิดให้บูชา 650 รวมส่งนะครับ พร้อมกล่องเดิม อยู่ในซีลเดิมนะครับ ไม่ผ่านมือเลยนะครับ ไม่ผ่านเหงื่อ ไม่ผ่าน การจับ เพราะว่าผมจะ มาอยู่ในถุงตลอดเลย ไม่มีนิ้วมือ ลายนิ้วมือ ปรากฏในเหรียญนะครับ มั่นใจได้ ขอค่าส่ง พระ600นะครับ ขอค่าส่ง50 บาท วันนี้นะครับ วันหน้าอาจไม่รู้ มี2เหรียญนะครับ 600 ถ้าปิด2เหรียญก็ 1,200 1,250 ผมคิด ค่าส่งแค่50 บาทนะครับ แต่ปิดเหรียญเดียวผมคิด650นะครับ มี2เหรียญนะครับ ถ้าอยากได้ก็ปิดได้เลย ส่วนเหรียญ กำแพงแก้วนี้ก็เปิดที่ 5,500 เหรียญ 5,500 บาทนะครับ 5,500 บาท รวมส่งนะครับรวมส่ง ให้ด้วย เพราะว่าผมต้องไปส่ง ในเมืองนะครับ ก็มีค่าน้ำมันค่า พัสดุนะครับ ก็ คิดราคาไม่แพงนะครับ คิดว่า ท่านใดสนใจและมองหาอยู่นะครับ โอกาสมาแล้วก็ อย่าปล่อยให้หลุดมือนะครับ ซึ่งผมก็จะเก็บพระ ที่ผมชอบ ไว้ แค่จำนวนเล็กน้อยเท่านั้นเอง เพราะว่า ผมเองก็ มีพระ ก็ไม่มากแล้ว ก็พยายามที่จะเก็บพระที่เราชอบบางองค์ เอาไว้ ส่วนที่ว่าเราเก็บไว้นานๆ เราก็อยากจะแบ่งบูชาออกไปนะครับ ไม่มีอะไร ตรงนี้ผมเลี่ยมไว้ผมไม่ได้แขวนเลยนะครับ อยู่ในสภาพ ใสตลอดเลย โอเคครับผม ฝากสมาชิกด้วยนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็ ทักมาได้นะครับ ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ